ในสมัยก่อนตั้งกรุงศรีอยุธยานั้น ตามเอกสารตำนานของลาวเรียกบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาว่า ละโว้อโยธยา และในพงศาวดารล้านช้างกล่าวว่า ขุนบรมส่งลูกชายคนที่ 7 ไปสร้างบ้านแปงในเมืองต่างๆ ในครั้งนั้นเจ้าเมืองงั่วอินเดินทางไปยังเมืองชาวใต้อโยธยาหรือละโวโยธยา ซึ่งเป็นการย้ำให้เห็นว่าเมืองอโยธยานั้นเป็นเมืองมาก่อนเมืองอยุธยา ก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 1893 แต่ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับกรุงเก่ากล่าวว่า พระพุทธรูปพนัญเชิงนั้นสร้างก่อนสมัยอยุธยาถึง 26 ปี อันแสดงถึงการมีชุมชนขนาดใหญ่อาศัยอยู่มาก่อน และในพงศาวดารเหนือกล่าวถึงความเจริญรุ่งเรืองของเมืองอโยธยา มีเจ้าชายสายน้ำผึ้งผู้ปกครองนครติดต่อสัมพันธไมตรีกับจีน และจีนนั้นได้พระราชทานเจ้า